หิวน้ำเหรอ อยากกินน้ำไหม หิวน้ำเหรอคะ หิวน้ำหรือเปล่า ฮะ หิวน้ำหรือเปล่า เดี๋ยวแม่เอาน้ำให้กิน กินน้ำ แม่เอาน้ำให้กิน หิวน้ำก็รู้จักขอนะคะ มองหน้าเลียปากแผล็บๆ ฉลาด หิวน้ำก็รู้จักขอแม่ ฉลาดจังเลย อ่ะ กินเยอะๆ ลูก กินเยอะๆ กินเยอะๆ อิ่มยัง กินอีกนิดนึงได้ไหม กินอีกนิดนึง อ่ะ กินอีกนิดนึง อิ่มแล้วลูก อิ่มแล้วเหรอคะ อิ่มไหม <laughs> ดูอ้วนสินะ ตัวใหญ่ อ้วน พุงดูสิเนี่ย เอาอึออกแล้วนะเนี่ย พุงยังไอ้นี่อยู่เลย จะใหญ่ช่วงเนี้ยค่ะ จะใหญ่ช่วงบน ใหญ่ลงมาแต่ตูด ตูดนิดนึง ตูดเล็กนิดเดียว ฮะ กินอีกไหม กินน้ำอีกไหม โอเค อิ่มแล้วค่ะ